สวยครับ
แก๊ปมาแล้ว
กว่าจะเดินมา
เดี๋ยวลงทีพี่ไง เดี๋ยวลงทีพี่ไง
ประจำดึงตัวลงประจำเลยไอ้ดึงตัวลงประจำเลยนะ
นายก็ตีผมกลับ
เลย ชวนผมเลย โอ้ ออนแล้วเนี่ย
สอนดีๆอยู่แล้วแหม
โอเค thank you ยิงโอ้เอิ้นไม่ยิงโอ้โห
ยังวันนี้ไม่
ยัง
โอ้โหตอนนั้นเลยไหม ออนแมเรียน
โอ้ไม่นอนดูเลย
แต่ว่าผมไม่ได้กินเหล้า เหมือนบอลมันลงเร็วไงมันเร็วบอก แล้วพอส่งไปจวนตัวแล้วต้องยิงอ่ะรู้แล้วว่าเตะออโต้โหมดแล้วแต่เล่นเองก็ได้นะว่า
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อยู่แล้วรู้
พี่โจ้ไปทำกันพี่โจ้
เฮ้ยนับลงเว้ย
โอ้โห
ขนาดแต่ว่าไม่ลงก็ไม่ลงเลย
ลงไป
เท่าแล้วพี่
ลงเลย
เอา2 แต้ม 5-3 ป่ะ
เมื่อกี้เขา
ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็น 3-2
3-2ก็ตีมาเป็น3 เท่า
3 เท่าแล้ว
2 แต้ม 5-3
5-3แล้วไง
เราตามเนี่ย
สองลูกเมื่อกี้
เที่ยงเหรอ เที่ยงเหรอ โอ้ก็เหมือนนี่แหละที่จะนำได้ไง ไม่มีใครส่งแก๊ปเลยทำไมอ่ะ
แก๊ปเพราะว่ามันลงไง
คนเมื่อวานไปไหนเนี่ย แก๊ปเมื่อวานไปไหนแก๊ปคนเมื่อวานไปไหน
ลงเว้ย
มีคนมาแทนมีคนมาแทนแล้ว หรือต้องเอาแล้ว
แก๊ปออนฟอย โอ้โหไม่ให้เว้ย เป็นโดนเสร็จแล้วตกใจยิงส่งลูกนี้ส่ง ลูกส่งลูกส่ง เบาหน่อยโอ้ยลงวะ เงียบครับสิงซ้ายสิงซ้าย
เอาคืนนะ
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่ง ส่งนนสิงซ้ายดู ดูดูดูสิงซ้าย
มาพอดีเลย
ยังมาพอดีนี่หว่า
โอ้ไม่รอดได้ไงวะ
ได้อีกเกมหนึ่งอะเดชไม่งั้นดึกไป ครับ
ใช่เกมหนึ่ง
อ้าวสุดแล้วมึงแดก
เกมหนึ่งต้องมูฟแล้วเดี๋ยวดึก
ต่อนั่งแดกแม่งเลยนะ
ลูกนอน 4-5 ทุ่มทุกวันเลย เรากลับนี่ 3 ทุ่มครึ่งแล้วไง ดึก เออ ยิงแล้วหัวห่างแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวอะไรมั้ยล่ะ
ดีเบาเบา
ไม่มีหนีไม่มีหลบ
บุ้งใช่ไหม จิงจกจิงจกจิงจก นนท์อย่าไปเหยียบนะนนท์ โอ้โหใจกว้างสุดๆ
แป๊บเดียวหลุยเอาหน่อย
โอ้โหหลุดไปแล้ว
หลุดแล้ว
ดีจอน
ลงเลย
ออกเดียวออกเดียว
เฮ้ยใช่เปล่าหลุย
ใช่ลง